สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารับ เหรียญที่มีชื่อว่า Blue นะครับ ซึ่งเขาจะแจกอยู่ที่ หกร้อย เหรียญนะครับ ก็อยู่ประมาณ หกสิบ ดอลลาร์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เพื่อนๆกด สตาร์ท นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้น รายละเอียดมาก็ให้เรากด ให้เรากด เข้ากลุ่มทั้งสามกลุ่มนะครับ แต่รู้สึกว่ากลุ่มแรกมันจะเต็มนะครับ เราจอยไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรข้ามไป แล้วข้อสองมันก็จะให้พิมพ์ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรข้ามไป เพราะว่ามันเราก็ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ในกลุ่มไหนนะครับ เพราะว่ากลุ่มมันเต็ม ก็ข้ามมาข้อสามเลยนะครับ กดเข้าไปร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ร่วมกลุ่มนะครับ จากนั้นก็ให้กดดอนนะครับ แล้วก็ที่ข้ามเนี่ย คือวันนั้นที่ผมทำผมก็ข้ามเหมือนกัน เพราะว่ากลุ่มมันเต็ม แต่ก็ยังได้เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับ รู้สึกว่าไม่เกินชั่วโมงหนึ่งวันนั้นของผมเข้าเลยเหรียญนี้ พอเพื่อนๆกดดอนเสร็จก็ ขึ้นรายละเอียดมาก็ให้เพื่อนๆกด next ต่อนะครับ ให้เพื่อนๆกด next นะครับ อยู่ตรงนี้ จากนั้นมันก็จะให้เรา follow ทวิตนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ กด follow ทวิตแล้วก็ กด หัวใจแล้วก็กด retweet โพสต์ที่ปักหมุดไว้นะครับ แล้วก็ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ แท็กเพื่อนสามคน ก็ให้เพื่อนๆเลือกคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ แล้วก็ Copy ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางแค่นั้น เลือกเอาเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ด้านบนไปด้วยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ จากนั้นมันก็จะขอที่อยู่กระเป๋า บี อี พี ยี่สิบ นะครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้ ว่าจะเอายังไง เหมือนผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นกระเป๋า Trust Wallet นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู ถ้าเป็นกระเป๋าเมื่อเพื่อนๆเข้ามาใน Trust Wallet แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหาคำว่า Smart Chain นะครับ คำว่า Smart Chain เท่านั้นนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเป็นอันนี้ไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนที่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ ให้กดคำว่า Smart Chain เท่านั้นนะครับ แล้วก็กด Receive นะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น แล้วก็กดสำเนานะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำไปวางนะครับ พอวางที่อยู่กระเป๋าเสร็จมันก็ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการถอนนะครับ ให้เรากดเคลมนะครับ อยู่ตรงนี้ พอเพื่อนๆกดเคลมเสร็จมันก็เหรียญมันก็จะเข้ากระเป๋าให้นะครับ แต่ของผมเพื่อนๆไม่รู้จะเข้าวันไหนนะครับ แต่ของผมรู้สึกว่ามันเข้ากระเป๋าทันทีเลย หรือว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ วันนั้นผมก็จำไม่ได้แล้ว ยังไงก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันจะมีราคาเหมือนเหรียญเติร์กเหรียญเมตาวอลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมันมีก็รับรับไว้ไม่เสียหายนะครับ ขอบคุณมากครับ